อืม อืม ไก่
<laughs> แซ่บปะ
อันไหน อันไหน
ปูเจาะ
ปูโต๊ะ
หอยเจาะ
หอยเจาะ อืม
เผ็ดบ่ มาเด้อ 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 ไม่ได้ใส่ไมโครโฟน
โอเค
เผ็ดบ่
ไม่เผ็ด
บ่เผ็ด <laughs> ใช่สิตัวเองไม่ได้กิน มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อส้มตำเด้อ มาเด้อกินส้มตำ เอาอีกเอาอีก
อืม มาเร็ว
เด็กพี่น้องกินส้มตำเด้อ ส้มตำเด้อ แล้วก็
ส้มตำเลย
เสียดายฟันไม่ดี
ใช่
ส้มตำจ้าส้มตำ เชียร์ใหญ่เลย เอาทำไง ทำไงน่ารักทำไงน่ารักทำไง น่ารักทำไงบอกย่า ทำไงทำไง
อืม
ส้มตำเด้อค่ะ
จะจังเลยจังค่ะ
มามามาพวกมือแล้ว มามามา
อืม ไก่
<laughs> มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
อ้าว
เอาอีกเอาอีก
อืม
รักนะ จุ๊บจุ๊บ โอเค โอเค รักนะ จุ๊บจุ๊บ โอเค โอเค มามามาพวกใส่กล้อง
อืม อืม
ไม่ได้ถ่ายทอดสด
อร่อยมาก
อร่อยมาก เคี้ยวใหญ่เลย สาวน้อยก็ลุ้นใหญ่เลย อันนี้อะไรเขาเรียกอะไร ไม่ได้ใส่ไมโครโฟน เอาอีกเอาอีก
ไก่ จำยาก
จำย่าอันนั้นของใครเอ่ย
ของใคร
อันนี้ของใครเอ่ย
ของวัว
ของใบบัวไหนของย่าไหนคะ สาวน้อยก็ลุ้นใหญ่เลย อันนี้อะไรเขาเรียกอะไร พูดไม่ออก อร่อยเกิน อร่อยเวอร์
แบบเด็ก
กินหัวปลาหัวปลา ปลาส้มตำ ไหนขโมยขโมยเจาะตา ส้มตำไหม
ไม่เจียว
เรียกพี่น้องกินส้มตำเด้อ ส้มตำเด้อ แล้วก็
คนตังเลย
เผ็ดบ่ เชียร์ใหญ่เลย เอาทำไง ทำไงน่ารักทำไงน่ารักทำไง น่ารักทำไงบอกย่า ทำไงทำไง กินหัวปลาหัวปลา ปลาส้มตำ
ไก่
<laughs> พูดไม่ออก อร่อยเกิน อร่อยเวอร์
แบบเด็ก
พูดเป็นไหม โอ้ กำลังฟินอยู่กับแหวนทองคำ พูดไม่ออก อร่อยเกิน อร่อยเวอร์
แบบเบ้
มามามาพวกใส่กล้อง
ไก่ อ้าว
มาเด้อ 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 เสียดายฟันไม่ดี <laughs> ส้มตำจ้าส้มตำ
ไก่
เรียกพี่น้องกินส้มตำเด้อ ส้มตำเด้อ แล้วก็
คนตังเลย
ไม่ได้ถ่ายทอดสด
อร่อยมาก
อร่อยมาก เผ็ดบ่ ส้มตำจ้าส้มตำ
อ้าว
กินหัวปลาหัวปลา ปลาส้มตำ
หอมมาก ไก่
<laughs> เชียร์ใหญ่เลย เอาทำไง ทำไงน่ารักทำไง น่ารักทำไง น่ารักทำไงบอกย่า ทำไงทำไง มามามาพวกใส่กล้อง
หวาน
อร่อยอร่อยอร่อย
หวาน
ผักอย่างนี้ผัก กินวันนี้พรุ่งนี้ค่อยลด มาเด้อ เรียกยายยายกิน เอาอีกเอาอีก
อืม
อันนี้ไข่ทอดมะเขือ
มันสวยมากเขือ
แซ่บป่ะ
อันไหน อันนี้ไหน
ปูเจาะ
ปูโต๊ะ
หอยเจาะ
หอยเจาะ
มามามาพวกใส่กล้อง
อืม อืม อ้าว